วัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้ชวนกันไปนั่งเล่นที่บ้านเพื่อนคนหนึ่งในยามค่ำคืน หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน และได้ถ่ายภาพนี้ไว้ เมื่อเพื่อนของเขาได้มานั่งดูภาพนี้ก็พบว่า มันได้มีเด็กหญิงคนหนึ่งโผล่มาบริเวณประตูห้องที่พวกเขากำลังนั่งพูดคุยกันอยู่ และเพื่อนคนอื่นๆ ก็ไม่เคยพบเจอเด็กหญิงคนนี้เลย ในทุกๆครั้งที่มาบ้านหลังนี้ จนในที่สุดก็ได้ถามเพื่อนซึ่งเป็นเจ้าของบ้านว่า นายมีน้องสาวหรือเปล่า คำตอบก็คือไม่มีนี่เป็นภาพที่บุคคลหนึ่งถ่ายไว้ ในช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังเดินทางอยู่บนถนนเส้นหนึ่ง และในระหว่างทางก็ได้พบเจอกับอุบัติเหตุ ซึ่งดูแล้วน่าจะเกิดขึ้นได้ไม่นาน จากนั้นเขาจึงได้ถ่ายภาพนี้ไว้โดยที่ไม่คิดอะไรมาก แต่เมื่อได้มาดูภาพนี้ก็ต้องแปลกใจเป็นอย่างมาก เพราะในภาพนั้นมันได้ปรากฏบางสิ่งบางอย่างที่ผิดปกติขึ้นมา นั่นก็คือเงาปริศนาสีขาวที่มีลักษณะเหมือนคนกำลังลอยอยู่บนอากาศด้านบนสถานที่ที่เกิดอุบัติเหตุ ซึ่งเขาก็ไม่รู้เลยว่าควันสีขาวที่เห็นนั้นมันมีความหมายว่าอย่างไรกันแน่ภาพนี้ถ่ายโดยหญิงสาวคนหนึ่งชื่อเซียร่าวอร์เรน ซึ่งเธอได้ถ่ายภาพนี้ไว้ในคืนวันหนึ่งภายในบ้านของคุณยายของเธอเอง ซึ่งตั้งอยู่ในรัฐโอไฮโอ และช่วงเวลาดังกล่าวก็เป็นช่วงที่เธอนั้นได้อยู่ในบ้านหลังนี้เพียงลำพังเท่านั้น แต่เธอก็ได้สังเกตเห็นบางสิ่งที่ผิดปกติ ซึ่งมันก็คือร่างของใครบางคนที่กำลังยืนอยู่ด้านหลังเธอ ในลักษณะที่กำลังยืนจ้องมองเธออยู่ และเธอเองก็ไม่คุ้นเคยกับลักษณะของบุคคลนั้นเลย แน่นอนว่ามันจะมีคนอื่นๆอยู่ในบ้านอีกไม่ได้แน่ๆ เพราะเธอเองก็รู้ตัวดีอยู่แล้ว ว่าในช่วงเวลาดังกล่าว มันก็มีแค่เพียงเธอที่อยู่ภายในบ้านหลังนี้ ช่างภาพคนหนึ่งชื่อกอร์ดอนวัตสัน เขาได้ถ่ายภาพนี้ไว้ภายในเมืองที่เขาอาศัยอยู่ ซึ่งเมืองนั้นมันก็คือสตราโนคัม คันทรีแอนด์ทริม ซึ่งเป็นเมืองที่ตั้งอยู่ในบริเวณไอร์แลนด์เหนือ และในภาพมันก็ปรากฏร่างสีเทาลึกลับ โดยที่ผู้คนในละแวกนั้น ต่างก็เล่าขานถึงตำนานของวิญญาณตนนี้ และตั้งชื่อให้ว่าเกรเลดี้ ซึ่งมันก็มักมีผู้คนพบเจอการปรากฏตัวของเธอ อยู่ในละแวกป่าแห่งนี้เป็นประจำ โดยที่มีความเชื่อกันว่า เธอคือหญิงสาวรับใช้ในสมัยก่อน ที่ได้มาเสียชีวิตในบริเวณนี้อย่างน่าอนาถนั่นเอง หลายๆคนเชื่อว่า ผีหรือวิญญาณนั้นมีอยู่จริง และมักจะติดอยู่กับสถานที่ที่พวกเขาผูกพัน หรือได้เสียชีวิตลง เช่นครอบครัวของหญิงที่ชื่อเจนนิเฟอร์ฮอส เธอได้ติดตั้งกล้องวงจรปิดในบริเวณต่างๆของบ้านเธอ และกล้องวงจรปิดนี่เอง คือสาเหตุของเรื่องราวที่น่าขนหัวลุกนี้ เพราะในค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังนั่งดูโทรทัศน์กับลูกสาวของเธอ กล้องวงจรปิด มันก็ได้แจ้งเตือนเธอในมือถือว่า ตรวจพบร่างลึกลับในบริเวณห้องครัว ซึ่งเมื่อเธอเปิดดู เธอก็สังเกตว่าร่างนั้นมีลักษณะคล้ายกับลูกชายเธอที่ได้เสียชีวิตไปแล้วเป็นอย่างมาก ทำให้เธอต้องรีบวิ่งไปยังห้องครัวทันที แต่ก็ไม่พบใครเลย และเธอก็เชื่อว่า นี่คงเป็นการส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง จากลูกชายมาถึงเธอนั่นเอง
Come to me, the man in the dark said, or else you won't see the sunset.